คุณหมอพาชมพู่ออกไปคุยกันที่ด้านนอกห้องพัก จากผลการตรวจเบื้องต้น เราพบว่าสมองของพี่ชายคุณ อาจจะได้รับผลกระทบจากอุบัติเหตุครับ เขาเริ่มมีอาการพูดจาแปลกๆ เห็นภาพหลอน และสับสนในเรื่องของเวลาและสถานที่ ภาพหลอน ชมพู่ถามด้วยความตกใจ ครับ ผมเป็นห่วงว่าพี่ชายคุณอาจจะมีอาการทางจิตเวชตามมาได้ ผมอยากจะขอให้คุณช่วยสังเกตอาการของเขาอย่างใกล้ชิด และถ้ามีอะไรผิดปกติ ก็ให้รีบแจ้งให้ผมทราบทันทีนะครับ คุณหมอกล่าวด้วยความเป็นห่วง ชมพู่พยักหน้าด้วยความกังวล เธอไม่เคยคิดเลยว่า พี่ชายของเธอจะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ เมื่อกลับเข้าไปในห้อง ชมพู่มองเชนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร เธอพยายามที่จะพูดคุยกับเขาอย่างเป็นกันเอง แต่ในใจก็เต็มไปด้วยความกังวลและคำถาม ชมพู่ไม่รู้ว่าพี่ชายของเธอเผชิญกับอะไรกันแน่ แต่เธอตั้งใจว่าจะอยู่เคียงข้างเขา และช่วยเหลือเขาให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้
หลังจากที่คุณหมอเตือนเรื่องอาการผิดปกติของเชน ชมพู่ก็ตัดสินใจที่จะดูแลพี่ชายอย่างใกล้ชิด เธอลาพักร้อนจากงานและมานอนเฝ้าเชนที่โรงพยาบาลทุกวัน คอยป้อนข้าว ป้อนยา และพูดคุยให้กำลังใจ เชนรู้สึกซาบซึ้งในความรักและความห่วงใยของน้องสาวเป็นอย่างมาก เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงเรื่องของบุษบา และตั้งใจที่จะพักผ่อนให้ร่างกายฟื้นตัวโดยเร็ว วันหนึ่ง ป้องมาเยี่ยมเชนที่โรงพยาบาลด้วยสีหน้าที่เป็นห่วง เขาเอาดอกไม้และผลไม้มาฝาก และขอโทษเชนสำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น กูขอโทษจริงๆนะเชน ที่ทำให้มึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ กูไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้เลย ป้องกล่าวด้วยความรู้สึกผิด ช่างมันเถอะป้อง เรื่องมันผ่านมาแล้ว กูแค่หวังว่ามึงกับอาจารย์จะไม่ทำอะไรแบบนั้นอีก เชนตอบ
ในขณะที่เชนและป้องกำลังพูดคุยกัน ชมพู่ก็เดินเข้ามาในห้องพอดี ชมพู่ ไม่เจอกันนานเลยนะ ป้องทักทายชมพู่ด้วยความดีใจ ชมพู่ยิ้มและยกมือไหว้ป้อง สวัสดีค่ะพี่ป้อง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ป้องและชมพู่ทักทายกันตามประสาคนที่คุ้นเคย ทั้งสองพูดคุยถึงเรื่องราวสมัยเรียน และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของแต่ละคน หลังจากที่เยี่ยมเชนเสร็จ ป้องก็ชวนชมพู่ไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ในระหว่างมื้ออาหาร ป้องตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมด เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเชนกับบุษบา รวมถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น และความพยายามของเขากับอาจารย์สุภชัย ในการสืบหาความจริง ชมพู่ฟังเรื่องราวของป้องด้วยความตกตะลึง เธอไม่เคยรู้เลยว่า พี่ชายของเธอต้องเผชิญกับเรื่องราวที่ลึกลับ และน่ากลัวขนาดนี้ เธอเริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเชน อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ หรือเป็นผลกระทบจากอุบัติเหตุเพียงอย่างเดียว
แล้วพี่เชนเขาเชื่อเรื่องพวกนี้จริงๆหรอคะ ชมพู่ถามด้วยความเป็นห่วง ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก แต่หลังๆมาก็เริ่มคล้อยตามแล้ว เพราะมีหลายอย่างที่มันอธิบายไม่ได้จริงๆ ป้องตอบ แล้วทำไมถึงไม่บอกเรื่องนี้ ให้ชมพู่รู้บ้างคะ ชมพู่ถาม พี่กลัวว่าชมพู่จะไม่เชื่อ แล้วก็กลัวว่าชมพู่จะเป็นห่วงเชนมากเกินไป ป้องตอบด้วยความรู้สึกผิด ชมพู่ถอนหายใจออกมาด้วยความหนักใจ เธอรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยพี่ชายของเธอ ให้พ้นจากสถานการณ์นี้
หลังจากที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชมพู่ฟัง ป้องก็รู้สึกโล่งใจที่ได้ระบายความกังวลและความอัดอั้นตันใจออกมา เขาเชื่อว่าชมพู่จะสามารถช่วยเหลือเชนได้ เพราะชมพู่เป็นน้องสาวที่ใกล้ชิดกับเชนมากที่สุด ชมพู่ พี่รู้ว่าเรื่องที่พี่เล่าให้ฟัง มันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่พี่อยากขอให้ชมพู่ช่วยสังเกตอาการของเชนอย่างใกล้ชิดด้วยนะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ หรือผิดปกติไปจากเดิม บอกพี่ด้วยนะ ป้องกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ค่ะพี่ป้อง ชมพู่จะช่วยสังเกตพี่เชนเอง ถ้ามีอะไรผิดปกติ ชมพู่จะรีบบอกพี่ป้องทันทีเลยค่ะ ชมพู่รับปากด้วยความตั้งใจ
หลังจากทานอาหารเสร็จ ป้องก็ขอตัวกลับก่อน โดยให้เหตุผลว่าต้องไปทำธุระต่อ ก่อนกลับ ป้องได้แลกเบอร์โทรศัพท์และช่องทางการติดต่ออื่นๆ กับชมพู่ไว้ เพื่อให้สามารถติดต่อกันได้สะดวกหากมีเรื่องด่วน หลังจากนั้นชมพู่ก็ตั้งใจที่จะดูแลและสังเกตอาการของเชนอย่างใกล้ชิด ถือคอยพูดคุยกับเขา ถามถึงความรู้สึกและความคิดเห็นต่างๆ พยายามที่จะสังเกตพฤติกรรมและท่าทางของเขาอย่างละเอียด ในขณะเดียวกัน ชมพู่และป้องก็เริ่มติดต่อกันบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของเชนเท่านั้น แต่ยังพูดคุยถึงเรื่องส่วนตัว ความชอบและความฝันต่างๆ